ว่า ไม่อยากใจ วิวรังสิต แล้วเดี๋ยวเขาคงเคลียร์แล้ว
อ้าวถ่ายรูปอยู่เหรอ
ไม่ ถ่ายรูปไปก่อนก็ได้
ครับ
ไลฟ์สดนี้มันเป็น
วิ่ง
ชั่วโมง ให้เขาดูเดี๋ยวมาจากที่เธอ
วิ่งครับ
ในตัวเนี่ย หรือว่าตัวเองเรื่องจะถามเรื่องการดีกว่า
ครับ
ไลฟ์ไปแล้ว ค่ะ
เริ่มเนาะ
เริ่มไปจ้า
ครับ
เริ่มเลยจอยไปเลย พี่จอยเลย อ่ะ หนู Running Man ค่ะลูกยังไงบ้างคะเรา
ครับ เป็นยังไงบ้างหรอกวางน้อย
วางน้อยอย่างนี้หรอ หรือเปล่า
กวางน้อยจริงๆครับโดนเรียกกวางน้อยทุก EP เลยทุกครั้งที่ถ่ายประมาณ5-6คิว
ทุก EP เลยเหรอ เป็นกลัว
โดนเรียกทุกครั้งตั้งแต่คิวแรก
หรอ
กลัวเลย
อืม เราจะไม่คิดสู้หรืออะไรกลายเป็นแบบ
เราสู้แล้วแต่เราสู้ไม่ได้ครับใช่เราพยายามเต็มที่แล้วโดนโดนล่าโดนกลั่นแกล้งโดนรังแก
หรอ โดนล่า อุ้ย
โดนหลอกลวง
โอ้ย
อันนี้ดูแบบ
รับบทเหยื่อไปเลยครับ
ดูแบบโอ้ดูแบบเป็นเหยื่อหนู
<laughs> รับบทเหยื่อไปเลย
หรอ โหดร้ายอะไรการถ่ายทำคือมันยังไงมันต้อง
โหดร้ายมาก
แย่ง
พี่ๆทุกคนน่ะ
หรอ
ใช่ครับ
ยกให้ที่สุดคือใครสำหรับหนูครับหลายสุดในใจ
รับบทเหยื่อไปเลย
เลย
ก็คือถ้าสำหรับผมนะคนที่
พี่เจฟเหรอ
คือบอกไปแล้วแหละตอนกับพี่โอกับพี่ตาอูเมื่อกี้ใช่อันดับหนึ่งของความเจ้าเล่ห์ให้พี่เจฟเลยครับ
พี่จะต้อง หรอ
พี่เจฟซาเตอร์
อืม
คือ
คือ
เข้าใจนะผมอะเพราะว่าพี่ผู้ชายส่วนใหญ่อะเขาก็เล่นเกมกันใช่ไหมแล้วแบบคนที่เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมี
ใคร อืมอืม
ความคิดมี strategy อะไรที่แบบ คนเล่นเกมเขามีอ่ะ
อืม
ใช่คือผมมันก็เล่นแต่ว่าอาจจะเล่นไม่เก่งเท่าพี่ๆ
โอ
ใช่พี่ๆเขาแบบ
้
รู้คือเขาคิดไปไกลอ่ะเขา
รู้เป็น
มองภาพลึกอะว่าเขาจะต้องเล่นยังไงให้เขาชนะเขาจะต้องหลอกยังไงคนอื่นถึงจะเชื่อหรือว่าจะหักหลังกันจังหวะไหน
อืม แต่ดูพี่เจฟเหมือนเขาแบบนิ่งๆนะมัน
โอ้ความ
เขาไม่น่าจะ
ผมก็ไม่คิดว่าพี่เจมส์จะ
ก็จะเป็น
ว้าวขนาดนี้เขาจะแบบว่าเก่งอันนี้ชมนะครับเจ้าเล่ห์แต่เก่งเก่งจริง
<laughs> เหรอ เออ อืม
ไม่แล้วก็ไม่ใช่แค่พี่เจฟด้วยพี่ๆทุกคนแหละพี่โอ๊ตนี่ก็ทำเป็นถ่อมตัวตัวตึงเหมือนกันนะครับคนเนี้ยแรงเยอะวิ่งเร็วเจ้าเล่ห์ไม่แพ้ใครเลย
เออ ไม่มีใครยอม
แสดงว่าทุกคนคือเจ้าเเล่กันหมดเลยเหรอความเอาชนะเรื่องเนี้ย
เขาเล่นกันหมด
มันไม่ได้แค่วิ่งอย่างเดียวใช่ไหม
การเอาชนะกัน
ยกเว้นผม
เออ
อ๋อเฮ้ย
เดี๋ยวรายการออนนะลูก
และ
เดี๋ยวรายการนอนหนู สรุปขึ้นหนูที่สุดหรือเปล่า
เออ
เออ
ผมก็มี
ไปพูดเลยนี้
ผมว่ามีบ้างแต่ว่า
ไม่
คือไม่สู้พี่ๆเขาอะคือไม่ร้ายเท่าพี่ๆคนอื่น
เพราะอะไรอะเพราะอะไรเพราะเราแบบว่าเกรงใจพี่ๆหรือว่ายังไงคะ
เออ
ไม่ได้เกรงใจหรอก
ไม่ทันจริง
ก็เอา
ดูเหมือน
เกคือถ้าเรามัวแต่เกรงใจเนี่ยเราแพ้หมดทุกอย่างแน่เพราะฉะนั้น
มันแพ้เออ
ๆแต่เรามีชนะใช่ไหมลูก
มีไหม
มีบ้าง
เออเห็นไหม
มีชนะแต่ว่าชนะอันไหน ใช่อันนั้นชนะอันไหนมากกว่าครับเพราะว่า
เออ
คือในรายการก็จะมีทั้งที่มันเป็น mission เกมแบบ mission เกมย่อยแล้วก็มี name tag ที่ดึงรายชื่อใช่ไหมผมจะชนะอันไหนคือมีชนะแหละแต่ว่าชนะอันไหนให้ทุกคนรอดูนะครับ
หรือว่าบาง EP เราจะเห็นหนูในมุมที่แบบว่ามีแบบพลิกไหมมีใช่ไหมไม่ใช่ว่าเออ
มี มีครับไม่ใช่ว่าผมยอมอย่างเดียวนะผมก็สู้นะพี่ๆบอกว่าผมวิ่งเร็วผมก็คิดว่า
อ๋อ เร็วไหม
ผมว่าก็
ภาพยนตร์
คือเรื่องแรงอ่ะอาจจะ ไม่สู้พี่ๆคนอื่นแต่ว่าเรื่องวิ่งเร็วผมว่าผมก็วิ่งเร็วพอตัว
เออ
วิ่งเร็วอยู่พอสมควรครับ
อ่า
วิ่งเร็วอยู่
วิ่งเร็วอยู่เท่ากับ
เห็นน้องบอกว่า หนูแบบวิ่งเหนื่อยทุกครั้งที่แบบเข้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อยเหนื่อย
ใช้พลังแค่ไหนคะ
เหนื่อยจริงๆครับคือตั้งแต่ EP แรกแล้ว EP แรกรับเหมือนเป็นการรับน้องเลยวิ่งจนแบบวิ่งต่อไม่ไหวแล้วอ่ะรายการนี้ถึงขนาดนั้นเลยนะครับวิ่งจนแบบ ขาคือล้ามากก้าว จนหอบจนเหงื่อแตกแบบหอบจริง
อืม
ใช่ขนาดนั้นเลยครับ
แล้ว เราวิ่งหนักขนาดนั้นพอหลังจากแบบถ่ายเสร็จแล้วเราต้องไปทำอะไรเพื่อให้ฟื้นฟูร่างกาย
กายภาพไม่ต้องหรอกหนูยังเด็กอยู่
นอน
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 กลับไปนอนกลับไปแล้วแบบกลับไปบางทีอะถ่ายเสร็จกลับไปหมดแรงกลับไปไม่อาบน้ำด้วย
อืม
มาอาบไม่ไหวครับก้าวไม่ไหวแล้ว
ปกติเขาไม่อาบหรือเปล่า
ไม่แรงมาก
นี่ก็จริงครับปกติก็ไม่ค่อยอาบหรอกแต่
แรง หนูต้องแก้ข่าวนะอาบทุกวันวันละสองครั้ง
ไม่
อ๋อไม่ใช่ก็
<laughs> มันอาบรอบเดียว
เออ
แต่มันเหนื่อยจริงๆแต่ว่าคือแต่ต้องให้เลยนะครับความ create ของเกมของเขาอ่ะของแต่ละ mission น่ะผมให้เลยมันสนุกมากแล้วก็มันมีอะไรแล้วบวกกับความ เรียกว่า entertain เก่งของพี่ๆ host อีก6คนแล้วก็มี special guest อีกหลายๆท่านน่ะอันเนี้ยให้เลยครับสนุกรายการสนุกจริงๆ
นุนิวถนัดเกมแบบใช้กำลังหรือว่าใช้ปัญญาลูก
ใช้กำลังหรือพลัง
และ แล้วแต่วันครับถ้านอนพอผมว่ากำลังผมก็พอสู้ได้นะ
อ๋อ กำลังก็มีสู้
เพราะว่ามันมีเกมที่ใช้แต่กำลังก็มีและผมมีซีนโชว์พลังอยู่
อืม
โอ้
อ๋อ
ยเราสูสีกับใครคะเรื่องพลังเนี่ย
พี่อิง
<laughs>
ไม่ใช่พี่เจษไม่ใช่พี่ต้าอู่นะไม่ใช่พี่โอ๊ตอะไรใช่ไหม
โอ้ย
สู้
ดูขนาดตัวสิ
เราไปสู้กับพี่อิงเหรอ
พี่โอ๊ตพี่ตาอู่พี่เจพี่เตตัดไปเลยครับผม
เออ
พี่อิงเท่านั้น
สู้ไม่ได้
พี่อิงเท่านั้น
พี่อิงพี่สู้ได้ครับพี่แต่พี่เผือกอ่ะ
สูสี พี่เผือกเขาน่าจะแรงเยอะเหมือนกันนะ
ผมว่าพอได้อยู่
โอ
คือยัง้ไม่รู้ว่าใครแรงเยอะกว่ากันแต่ผมว่าผมพอสู้พี่เผือกได้
โอ
ในบางเกมถ้า 1-1นะครับสู้ได้บางเกม
้ เออ
ก็เรียกว่าสูสีอยู่มีคนที่เราสูสีอยู่
เออ ดูสีอยู่
ใช่ <laughs> ภูมิใจมากพี่อิงเป็นผู้หญิงพี่เผือกก็
แก่
ยังไงพูดดีๆนะ
เป็นพี่
เป็นพี่รุ่นพี่
ที่โตที่สุดครับใช่ภูมิใจมากที่ละ
อ๋อไม่ใช่เขาอายุมากใช่ไหม
นิดนึงครับ
<laughs> เออ
ภูมิใจเลยภูมิใจมากสู้สองคนนี้ได้ภูมิใจจริงๆ
เออสู้
แต่ว่ารายการนี้ก็คือเรียกว่า guest แต่ละคนที่แบบ ได้เห็นกันบ้างก็ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเลยครับตั้งแต่ EP แรก EP 2 3 4 5เนี่ยที่เราถ่ายกันไปแล้วครับแต่ละ EP หน้าไม่ซ้ำและแต่ละคนคือตัว
ไม่ซ้ำ
top ทั้งนั้นเลยครับ
ซุปตาหมดเลยเหรอ
เขาสู้เราไหวไหมลูก
ทุกตาหมดเลยครับ
อืมสู้ไหวสู้เราไหวไหมหรือ
เขาสู้เราไหวไหม
ต้องถามว่าเราสู้เขาไหวไหมครับคือ
เราสู้เขาไหวไหม
guest แต่ละคน
เป็นระดับเออคน
ใช่คือ guest แต่ละคนมาบางคนก็กล้าเบลเลอร์บางคนก็ตัวสูงบางคนก็เร็วมากบางคนก็ฉลาดอย่างเงี้ยเข้ามาแล้วเรา เป็น host ยังไงก็ไม่รู้
ภาพที่เราเห็น
เป็น main host ได้ยังไง
ภาพที่เราเห็นกับเป็นซุปตากับมาแข่งมันแตกต่างกันยังไงหนูว่าเราว่าไอ้หนูคิดพี่เขาน่าจะนี่แต่พอมาแข่งจริงยังไง
แข่งจริงทุกคนจริงจังมากทุกคนแบบงัดอะไรก็ตามที่ทุกคนมีออกมาใช้สู้กันนะครับรู้สึกว่าอ๋อดีเนาะรายการนี้แบบว่าทำให้เราเห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวทุกคน
ไม่ อืม อืม
ทำให้เราได้เห็นว่า
เขา
ในเวลาที่เขาจะต้องเอาชนะจริงๆอ่ะเขาจะสู้คนอื่นยังไง
ก็ไม่ได้ยอมกัน
มุมมอง ตอนแรกที่เราเจอเกสสมมุติว่าเป็นใครสักคนที่เราผ่านมาห้าที่เราถ่ายมาเนี่ย
เจอใครดี
มุมมองแรกแล้วก็พอมุมมองตอนจบ
เจอใครดี ดูหลุด
เปลี่ยนไปเยอะไหมแต่ละคน
เออ
มีคนไหนที่สามารถแบบเล่าให้ฟังได้
คือ
เออเล่าให้ฟังได้ใครเอ่ย
ว่าโอ้ ไม่
ไหนคนอ๋อไม่ใช่
ใครเลยไม่ แค่ว่าเอ้ยตอนแรก
คนดูฉันหลุด
Nunew คิดว่าเขาเป็นแบบนี้พอจบอะไรเงี้ย
เออแต่พอมาแข่งปุ๊บอุ้ยไม่ใช่เลยนี่ว่าเห็นมันต่างกันเลยอ่ะ ใครอ่ะ
ที่เราให้ฟังดะว้าว
อืม
มีอยู่หนึ่งคนครับผมโดนหลอกแบบสุดๆโดนหลอกแบบเชื่อไปแล้ว 100%
หรอ โอ
เอ้ย
้
แต่สรุปคือเขาหลอกเราแบบได้เนียนมากเลยครับเป็นคนที่ไม่คิดว่าเขาจะหลอกเราได้ขนาดนี้เป็นคนที่แบบเขาน่ารักใจดีกับเรามาโดยตลอดเลยแต่ว่าเขาหลอกเราหน้าตายมากเลยครับเราแบบจริงจังจนเราไม่มีแม้แต่เสี้ยวหนึ่งที่เราตังหงิดใจกับเขา
เออ จริงเหรอ
ว่าเขาจะหลอกเราได้ขนาดนั้น
ใช่
อ่ะงั้นพี่ให้ฝากบอกเขาเดี๋ยวไม่ต้องบอกว่าเป็นใคร
เขาคนนั้นคือใคร
ว่าถ้าแบบ อยากบอกเขาตอนเนี้ยว่า
ฝากบอกเขาอยากบอกอะไร
ที่เพิ่งถ่ายไปเร็วๆนี้นี่แหละครับ
อ๋อ
บอกเลยว่า คนนั้น คุณ
ครับผมเจ็บแสบ
เธอคนนั้น
เฮ้ย อักษรย่อ
เธอคนนั้นที่หลอกเรา
เออ
เธอหลอกเราได้อย่างแนบเนียนมากแล้วเธอทำลายจิตใจเราเธอต้องมาง้อเราด้วยเลยนะ
เอ้ย
ว้าย
เธอคนนั้น
เออ
มาหลอกให้เราเชื่อใจ
เธอคนนั้นที่เป็นพี่เรา
เอาละ
ที่เรานับถือ
ใช่
ตอนนี้ถ้าเจอ
แต่ถ้าเจอยังไงอยากบอกอะไรเขา
แล้วจะทำหน้าใส่เขายังไง ถ้าเจอข้างนอกเนี่ย
ก็งอนครับก็จะบอกว่ายังจำได้นะที่เธอหลอกเราวันนั้นตอนถ่าย Running Man Thailand
เออ
เออ
บอกว่าจะโดนหลอกบ่อยไหมลูก
อืม
ใครหลอกหนูเยอะสุดใน
ไม่หลอก
host ทั้งหมด
ทุกคนแหละครับ
เอาเยอะสุดเอาเยอะสุด
เยอะสุดเหรอ เยอะสุดน่าจะเป็น พี่เจฟกับพี่
แล้วอยู่นี่
เจฟกับพี่โอ๊ตครับ
หลอกทำไมอ่ะ
เออ
คือผมว่าพี่เจฟมาให้เลยอันดับหนึ่ง
พี่เจฟเขาเหมือนไม่ มีนะ
เขาเล่นเกมเก
เขา
่
เขา
งเขาเล่นเกมเป็น
เขาคือเทพบุตรของแฟ
เออเขาศิลปินเขาเออเขาเป็นดู
นๆโอ้
ใช่
แบบ
แต่ว่าลึกๆ
อันนี้นะ
ยัง
อ่ะ
หนูแบบเออแบบ
ไงล่ะยังไงล่ะอ่ะ
ฉายาใหม่หรือเปล่า
เขามีอีกด้านหนึ่ง
เทวดาแบบ เอ้าเหรอ
เจฟฉายาใหม่อันนี้เจฟซาตาน
ด้านที่เขาเล่นเกม
เดี๋ยว แรงมาก
เขามีเยอะนะ
โหล
เอาเจฟซาตานเลยเหรอครับใครตั้ง
ปวดไปไหม
ลองได้ไหม
ไม่ใช่เซตาสตาร์ได้ไหม
ซาตานเลยเหรอครับ
เออเมาซีเมาซีพี่เจมส์ยังไง
ไม่รู้อ่ะ เออเขาเมาเมาหน่อยสิ
พี่เจฟ พี่โอ๊ตบอกว่าเป็นหมาจิ้งจอกเป็นคิซึเนะผมให้จิ้งจอกเก้าหางด้วย
เออหมาจิ้งจอก โอ้
อืมเก้าหัวด้วยครับ
เขารอแบบ
เก้าหางเก้าหัวเลย
คือเขายังไงข้าวหัวข้าวหางคือรอเลยจับตัวอย่าอะไร
อืม คือแบบ
จะปกจะ
คือตอน
กัดจะชาก
ในเกมอ่ะ คือเขาเป็นแบบเหมือนอยู่จุดบนๆของห่วงโซ่อาหารเลยอ่ะ
โอ
เออ
แล้วแบบบางทีแค่เห็นคือแค่เห็นหน้าเขาคือเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่
้ อืม
ว่าเขาวางแผนอะไรไว้บ้าง
อืม
แล้วแบบตอนจำได้ตอนนั้นเล่นเกมอยู่แล้ว ผมแอบกลัวพี่เจฟนะเพราะว่าเขาเดินมาแล้วเขาเหมือน มีใครเคยดูอนิเมะ Solo Leveling บ้างไหมครับคือ
อ่ะ
อืม
เขาเหมือนพระเอกเรื่องนั้นเลย
เอ้ย
ที่แบบมีออร่าดำแผ่ออกมารอบๆแล้วก็หน้านิ่งๆเท่ๆ
โอ้โห
เออ
หล่อๆหน้าคมๆอย่างเงี้ยที่มีออร่าแบบ ความร้ายกาจโผล่แผ่ออกมาเขาเป็นแบบนั้นเลยครับเหมือนพระเอกเขาเหมือนซงจินอู
อย่างตอนแรกที่เจอก่อนหน้าเนี้ยอุ้ยพี่เจฟ พระเจ้าเจฟอย่างนั้นอย่างนี้พอต่อนนี้เรียกอะไรเรียกพี่เจฟว่าอะไร
เออใช เทพบุตร
น้ำเสียงในการเรียกพี่เจฟ
5 4 3 2
น้ำสิ
เมื่อก่อนเรียกเมื่อก่อนเวลาหนูนิวเจอพี่เจฟเรียกพี่เจฟว่าอะไร
พี่เจครับ
ก็พี่เจฟ
เออแล้วตอนนี้ล่ะ
แล้วตอนนี้อะขอเรียกยังไง
พี่เจฟ เล่นนะ
เออเราเล่น
เรายังรักกันดีทั้ง 7คน
เราต้องอ้อนๆเขาเพื่อให้เขาแบบเอ็นดูเราไงเขาจะได้ไม่ทำ
เออ
อ้อนไหมเออ
อะไรเราไง
โอ้ยไม่ช่วยเลยครับ
เอาเหรอ
การอ้อนไม่มี การคิ้วความคิ้วความ
เออ
น่ารักไม่
ที่เราเห็นมัน
ช่วยให้เราไม่ช่วยให้เราสามารถชนะเกมในรายการนี้ได้เลยเพราะว่าพี่อิง ยังโดนเลยครับพี่อิงที่เป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวก็โดนเนี่ย
อ๋อ แต่เขาอาจจะแบบว่านุนิวเด็กน้อยไงไม่เลย
ไม่ครับ ทั้งหมดเลยทั้งเด็กทั้งผู้หญิงทั้งคนแก่ทั้ง
ก็ไม่เอ็นดูเมตตาอะไรเลย
ทุกคน หมดเลย
โอ้ไม่นี่เลยโถ Running Man ให้อะไรกับนุนิวบ้างลูกอะ
ให้เราแข็งแกร่งขึ้นไปอีกหนึ่ง step
เออ อยู่ในวงการได้แบบแข็งแกร่งเนาะ
ครับ ใช่ทำให้เรา แบบว่า ผมว่าผมมีความมีมุมที่ดุร้ายขึ้น
เออ
ได้มาจากเตตะวัน
อะไรนะครับ
ดูร้ายเลยเหรอลูกดูร้ายจากพี่เตปะ
เต
พี่เตเหรอ ผมว่าพี่เตอ่ะ
จงไหม
ไม่ได้ดุร้ายนะเขาแบบคือเขาอยากเอาชนะจริงใช่แล้วเขาบ้าพลังจริงเขากับแรงเยอะจริงแต่ว่าเขา ผมยังสัมผัสไม่ได้ถึงความ เจ้าเล่ห์หรือว่าหลอกลวงเก่งขนาดนั้นนะ แต่ไม่เลยหรอ
อืม
หรือว่าผมยังไม่เห็นหรอ
ไม่พี่เตไม่เจ้าเล่ห์
อ่ะใช่พี่เจไม่เจ้าเล่ห์พี่เจไม่เจ้าเล่ห์
เออพี่เตไม่เจ้าเล่ห์พี่เตก็อะไรก็พูด
เขาก็
อันนี้เป็นคำชมไหมลูกอันนี้เป็นคำชม
เขาชมจริงๆครับเขาชม
เออ
อืม
ปีนี้เหมือนนุนิวแข็งแกร่งขึ้นนะเพราะเจอตั้งแต่ตอนดีว่าลาวีที่เจอพี่ๆแล้วมาแก๊งนี้อีก
ดีว่าลาวีหนึ่ง step ใช่ดีว่าลาวีสอนให้ผมสู้คน
อ่าแล้วอันนี้
แต่ว่าอันนี้สอนให้ผม ดุร้าย ขึ้น
จนจบสองรายการนี้ก็คือนุนิวเป็น
สู้คนแล้วดุร้ายเลยครับ มีโอกาสได้เลย
เป็นช่วงเวลาที่ดีนะลูก
เป็น
ดี
เดี๋ยวจะมีไปทัวร์ด้วยใช่ไหมที่ว่าราบีลูก
อ๋อทัวร์ดีว่าลาวีเหรอครับ มี
ไปไหม ไปไหม มี
มีไหมนะครับ <laughs> มีใช่ไหมครับแล้วถ้ามีก็ไปนะครับถ้าเกิดว่าคิวได้ไปอยู่แล้วอยากไป
ไปไหม มี อ๋อ
คิดถึงพี่ๆมากช่วงนี้ไม่ได้เจอเลย
อืม
อืมพวกกับ
คิวหนูคือยังไงปีนี้ลูกตั้งแต่ต้นปีแน่นเอียดยาวไปถึงไหนกลางหรือปลายไปแล้ว
อ๋อก็ คือก็มีหลายโปรเจกต์แหละครับที่ต้องทำปีเนี้ยมี Running Man มีเพลงเดี๋ยวมีมินิซีรีส์เดี๋ยวมีซีรีส์มนต์รักอีหลีแล้วก็เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตด้วยมีงานอะไรต่างๆอีกงานพรีเซนเตอร์อีกหลายๆหลายๆแบรนด์แล้วก็มี
คอนเสิร์ต
ไปเป็น guest
อ๋อ
ของคอนเสิร์ตของศิลปินท่านอื่นๆด้วย
นะ
คิดไม่ออก
ปีทองเลยเนาะม้าทองปีม้าทองเลย
ก็เรื่อยๆแหละครับ
อืม โอเคไหมโอเค
โอเคค่ะขอบคุณนุนิวนะคะ
ขอบคุณหนูครับ
เออ จริงๆ Running Man มันแปลว่า